โอ้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่กูสู่คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดโอชาน้อยร้อยเอ็ดคือกัน <laughs> โอ้ยซาอย่าดื้อแล้วลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บูมน้อยเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้ออกเดินทางจากบ้านกกอกมาแล้วนะครับ จะไป ที่เต่างอยนะครับผมพี่หมวยก็ขับรถเหมือนเดิมนะครับผมสิไปเต่างอยครับพี่น้อง จะไปซื้อรถมาไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมอ่า กสิไปซื้อรถมาไว้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีรถยูเคคันเดียวก็สิไปซื้อ จะไปซื้อรถมาเพิ่มวันนี้บูมน้อยก็จะไปดูรถนะครับ เราจะไปดูรถ <laughs> คนเลยลิงว่ะ มึนแถวะ บูมน้อยจะไปซื้อรถมาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับผมเพราะว่า มันมีแค่คันเดียวตอนนี้จะไปซื้อ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเอารุ่นไหนตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เดินทางจะถึงเต่างอยแล้วนะครับพี่น้องนี่เราก็จะผ่านวัดสิริมงคลเต่างอยนะครับผมซึ่งเป็นเขาเอิ้นว่าอย่างไรพระธาตุพนมจำลองบ่ นะครับของ เอ่อเต่างอยเรานะครับ มีหลายอย่างพี่น้องของดีเต่างอยนะครับ ขณะที่เดินทางมาบูมน้อยก็กำลังคิดยากอยู่ว่าจะเอารุ่นไหนดีตัวไหนดีเนาะพี่น้องไม่รู้ว่าจะเอารถรุ่นรุ่นไหนดีนะนะพี่น้อง คิดหลายอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับคิดยากพี่น้องเอ้ย นะครับ เพราะว่าตัดสินใจซื้อเงินตัดสินใจซื้อเงินสดเลยพี่น้องบูมน้อยว่าอยากเป็นหนี้เขา ขี้ขันเป็นหนี้เขาพี่น้องเอ้ยขี้ขันพอรถบูมน้อยก็จะมาซื้อรถเงินสดเลยวันนี้นะครับผมวางเงินสดเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดดอกเบี้ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถเงินดาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินผ่อนน่ะ เขาก็จะยึดเอารถเราเข้าไฟแนนซ์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อรถเงินสดเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะเป็นรุ่นอะไรตัวไหนเนาะนะครับมาถึงแล้วนะครับผมเราก็จะลงไปดูรถกันนะครับ เดี๋ยวไปเลือกรถกันเลยนะครับผมว่าจะเอาคันไหนครับผม คันเดี๋ยวมันบ่พอพี่น้องครับต้องซื้อไปเพิ่มเอาล็อกรถไป พี่หมวยลืมล็อกรถเพิ่นแต่งหน้าไว้อย่างดีได้พี่น้องเตรียมล่ำขอพรกับล่ำแก้บนมื้อนี้นะครับ พี่หมวยแต่งหน้าไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ถ้ารำขอพรนะครับ แทมได้แล้วครับผมรถอีกหนึ่งคันพี่น้องครับผม <laughs> ได้รถอีกหนึ่งคันแล้วนะครับผมให้กับน้องโอชานะครับพี่น้องครับผม
ปวดปวดมันสีลงเลยด้วย
<laughs> นี่แหละพี่น้องมาซื้อรถนี่แหละ <laughs> ซื้อเงินสดไม่ได้ผ่อนเด้อพี่น้องครับผมซื้อเงินสดไม่ได้ดาวด้วยนี่ <laughs> นี่เลือกเอาเลยลูกเลือกเอาเอาสีไหนลูกเอาคันไหนดีครับ
เอาสีไหน สีแดงหรือสีนี้ลูก เอาสีนี้หรือสีนั้น เอาสีนี้บอก
<laughs>
เอาสีนี้เอาสีนี้ปะ
อะไรลูกเอาสีเขียวป่ะ
เออ
เจ้าบ่าครับ จ่ายเงินสดเลยไม่อยากเป็นหนี้
ลุกก่อนลุกก่อนลูกลุกก่อนลุกก่อน
ที่ข้านเป็นหนี้
ลุกก่อนเอาเงินไปจ่ายก่อนลูกไปไปจ่ายตังค์ก่อน ไปจ่ายตังค์ก่อน
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวเราจะไปถามราคาก่อนว่าเท่าไหร่เนี่ย
ไป ไป
โอ้โหได้รถแล้วนะครับ
ขับไปขับรถไป
แต่จะบอกแล้วว่าเป็นเป็นตัวท็อป เพราะว่ามันมีอยู่คันเดียว <laughs> ผมอ่ะเราก็จะมาเช็คระบบไฟตานะครับผม โอ้โหระบบไฟตาโอเค บ่มีเบรกครับคันนี้บ่มีเบรก แล่นอย่างเดียว <laughs> ไหนบ่ลูกไหนบ่
กดปิดกดปิด
<laughs> อุ้ยเพลงมามวนเนี่ยปิดลูกปิดปิด นี่ <laughs> ขับไปแล้วก็ไปจ่ายเงินเขาลูก ไปขับไปเลยครับ
เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เอาขาขึ้น
เออ
ไปยู่ไป <laughs> โอ้ ซื้อรถให้น้องโอชานะครับผมไปขับที่บ้านกกอกนะครับโอเค เท่าไหร่ครับนี่
ห้าเก้าเก้าจ้ะ
รถได้เท่าไหร่คะ
ลดได้เก้าบาทจ้ะ
ไม่เป็นไร ให้หกร้อยไม่ต้องทอน จ้ะ ได้แล้วลูก โอเคครับผม สิเหอพวดเหอพวดเด้อ ลงไปจังเล่นก็ได้ดอกลูก กดเบิ้ง อย่าง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยพี่น้องด้วยโอ๊ย เล่นอีกแล้ว โอเคพี่น้องครับผมสวัสดีครับ